สวัสดีครับ พบกับรายการ Sugar Walker วันนี้นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าครับ เป็นเรื่องราวความหอมนุ่มนะครับของครัวซองฝรั่งเศสที่ไม่ได้มาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ แม้ว่าครัวซองจะเป็นที่จดจำในฐานะขนมไอคอนของประเทศฝรั่งเศส และได้รับความนิยมในศตวรรษที่ สิบเก้า แต่เมื่อย้อนกลับไปดูต้นกำเนิดของครัวซองกลับไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากประเทศฝรั่งเศส ในแวดวงผู้ศึกษาประวัติศาสตร์อาหาร มีตำนานเล่ามากมายเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของครัวซอง บางตำนานกล่าวว่าขนมปังชนิดนี้ถูกคิดค้นโดยชาวเยอรมนีที่มีชัยชนะเหนือชาวมุสลิมในการออกรบที่ตูในคริสตศตวรรษที่ เจ็ดร้อยสามสิบสอง เมื่อจักรวรรดิออตโตมันของชาวเติร์กได้บุกเข้ามาตีเมืองที่กรุงเวียนนา แล้วได้พยายามปิดล้อมอยู่หลายเดือน แต่ก็ไม่สามารถปิดล้อมได้ จนคิดวิธีวิธีหนึ่งครับ ซึ่งวิธีนั้นก็คือการขุดอุโมงค์ลอดผ่านกำแพงเมืองเวียนนาเข้าไปนั่นเองนะครับ แต่การจะขุดนั้นได้เนี่ยต้องใช้เวลาในยามค่ำคืนเพื่อให้ชาวเมืองเวียนนาหลับซะก่อนนะครับ โดยที่ชาวเติร์กเนี่ยก็ขุดเข้าไปเรื่อยๆ แต่ชาวเติร์กลืมคิดไปครับว่ามีอยู่อาชีพอาชีพหนึ่งที่ไม่ยอมหลับไหลแม้ในยามค่ำคืน นั่นก็คือช่างทำขนมปังนั่นเองครับ พอช่างทำขนมปังได้ยินเสียงเนี่ยก็ไปปลุกชาวเวียนนาทั้งหมดเลยครับ เพื่อสกัดกั้นไม่ให้ชาวเติร์กเนี่ยเข้ามาในดินแดนของเขาได้ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับทำให้รอดพ้นจากการโจมตีในครั้งนี้ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับว่าครัวซองเนี่ยจะเปรียบเหมือนรั้วของชาติที่ปกป้องเมืองเมืองนั้นได้ครับ บรรดาคนทำขนมปังนะครับได้เฉลิมฉลองแล้วก็ได้ทำรูปจำลองขึ้นนะครับเป็นพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยเหนือธงของชาวเติร์กนะครับซึ่งเรียกว่าคิฟเฟล การเดินทางของคิฟเฟลจากเวียนนามายังประเทศฝรั่งเศส มีหลายข้อสันนิษฐานและมีหนึ่งในข้อสันนิษฐานที่มีความเกี่ยวข้องกับพระนางมารีอังโตเนตเจ้าหญิงแห่งออสเตรียได้สมรสกับพระเจ้าหลุยที่ สิบหก แห่งฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ได้ย้ายมาอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสด้วยกันนะครับและด้วยความที่พระนางมารีเนี่ยไม่สามารถทานอาหารที่ประเทศฝรั่งเศสได้แล้วด้วยความที่ไม่คุ้นเคยแล้วก็แล้วแต่นะครับก็มีความคิดถึงบ้านด้วยก็เลยได้สั่งทำอาหารหรือขนมที่เรียกว่าคิฟเฟลขึ้นนั่นเองครับเมื่อข่าวนี้แพร่ออกไปทำให้ขนมคิฟเฟลนี้เป็นที่รู้จักมากขึ้น และกลายเป็นเทรนด์ขนมของราชวงศ์และชนชั้นสูงของฝรั่งเศส โดยที่พ่อครัวได้มีการคิดค้นคิฟเฟลแบบใหม่ขึ้นที่มีเนื้อสัมผัสที่ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงมีการเรียกผิดไปจากเดิมก็คือคิฟเฟลเป็นครัวซอง คิฟเฟลกลายเป็นครัวซอง คิฟเฟลกลายเป็นครัวซอง คุณผู้ชมลองคิดดูว่าอะไรทำให้มันเพี้ยนไปได้ขนาดนั้นครับ อย่างไรก็ตามนะครับที่เล่ามาทั้งหมดนี้เป็นการเดากันล้วนๆนะครับโดยที่ไม่มีหลักฐานในการชี้วัด แต่มีหลักฐานอย่างหนึ่งที่จะพอเป็นไปได้นั่นก็คือร้านเบเกอรี่เวียนนาแห่งแรกที่กรุงปารีสนั่นเองครับในคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด โดยเจ้าของร้านนะครับชื่ออากุซังและเพื่อนๆของเขาเนี่ยได้เปิดร้านนี้ขึ้น ซึ่งเป็นอดีตทหารชาวเวียนนานะครับได้ทำการขายพวกอาหารขนมเวียนนาแล้วก็คิฟเฟลนั่นเองครับต่อมาด้วยความคิดสร้างสรรค์ของชาวฝรั่งเศสนะครับทำให้คิฟเฟลได้พัฒนามาเป็นครัวซองที่มี layer คล้ายพัฟ และก็มาเป็นอาหารยอดนิยมจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองครับ ความแตกต่างของครัวซองแบบโค้งและแบบตรงนะครับ แรกเริ่มทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่ามันเริ่มมาจากแบบโค้งนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มเติมมาเป็นครัวซองแบบตรง หรือที่เรียกว่า Straight Croissant นั่นเองครับ ความแตกต่างของครัวซองทั้งสองแบบนี้นะครับขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่ใช้ ถ้าเป็นครัวซองแบบพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยหรือ Crescent Croissant เนี่ยเราก็จะใช้เนยเทียม มาการีนเทียม ในขณะที่ครัวซองแบบตรงหรือ Straight Croissant จะใช้เนยแท้เท่านั้น ซึ่งเป็นที่นิยมในประเทศฝรั่งเศสเป็นอย่างมาก เพราะมีความหอมและอร่อยมากกว่าอีกแบบนั่นเองครับ เอาละครับพอฟังมาถึงตอนนี้นะครับทุกคนคงรู้สึกหิวเลยนะครับว่าอยากกินครัวซองที่ดีนั้นเป็นยังไง ประเทศไทยก็มีครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำร้าน Keki and Patisserie by Tune ครับรับรองว่าอร่อยร้านนี้เป็นร้านพี่ชายผมเองครับ มาครับยังไงฝากติดตามชม อี พี ต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ Sugar Walker ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดให้หมดเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ